ตื่นขึ้นมาสะดุ้งขึ้นมา ทำไมมันหายใจไม่ได้ต่อ
ซึ่งคุณโอเล่ขีดแดงแล้วนะฮะ ทำไมถึงมาปรึกษาเรื่องนี้นะครับ
เกี่ยวกับสุขภาพเป็นหลักนะครับสุขภาพหลักใหญ่เลยเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นความดันด้วยนะครับโรคความดันโลหิตสูงหนึ่ง
อืม อ๋อ
สองคือเกี่ยวกับเรื่องของน้ำตาลเริ่มมีแล้ว
อืม
เริ่มเกี่ยวกับเรื่องของเบาหวานเริ่มเข้ามา
อืม
นะครับแล้วก็อีกประการที่สามคือเกี่ยวกับเรื่องของการนอน
ใช่
นอนเนี่ยเป็นอะไรที่ติดขัดแล้วอึดอัดนะครับ
อืม
ทั้งนอนทั้งนั่งพูดง่ายว่าหายใจไม่สะดวก
อืม
แล้วมีการสะดุ้งอ่ะคุณหมอผมก็ไม่รู้จะเรียกว่ายังไงคือสะดุ้ง
อืม อันนี้เขาเรียกว่าลืม
เฮือกสำลัก
เขาเรียกว่าเป็นภาวะหยุดหายใจขณะหลับโดยเฉพาะคนที่เป็นภาวะอ้วนลงพุง
อืม
นะครับอย่างที่เราดูเนี่ยอย่างที่ผมเห็นเนี่ยก็คือคนเรามีสองแบบนะครับ
อืม อืม อืมครับ
พุงที่เป็นห่วงยางกับพุงที่เป็นใหญ่จากข้างใน
ใหญ่จากข้างใน
อันนี้มีภาวะเหมือนใหญ่จากข้างในไอ้ห่วงยางเนี่ยคือพุงข้างนอกไม่ค่อยมีภาวะอันตรายอะไรหรอกครับ
อืม ครับ
แต่ว่าพุงจากในช่องท้องเนี่ยคือไขมันในช่องท้องเนี่ยทำให้เกิดโรคเบาหวานทำให้เกิดโรค
อืม อืมครับ
ความดันอะไรต่างๆนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นสาเหตุนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในคนกลุ่มบางคนแล้วเนี่ยน้ำหนักที่มากขึ้นขนาดนี้แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
จึงเป็นข้อบ่งชี้ในการรักษา
ครับผม
นะครับในการทำให้น้ำหนักเราลงมาสุขภาพต่างๆมันก็จะดีขึ้นคุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้นนะครับโรคประจำตัวก็จะหายตอนนี้น้ำหนักเราอยู่ที่ 129นะครับค่อนข้างเยอะเมื่อเรามาเทียบกับส่วนสูงของเราแล้วเนี่ยนะครับดัชนีมวลกายอยู่ที่
อืม อืม อืม
39.8 เมื่อเรามาบวกลบคูณหารกันละ
อันตรายไหมครับ
นะครับ อันตรายมากนะครับการผ่าตัดลดน้ำหนักเนี่ยมันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะให้คุณโอเล่กลับไปสู่ชีวิตที่สามารถจะออกกำลังกายได้กลับไปเริ่มชีวิตใหม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมต่างๆได้เพราะตอนนี้มันอยู่ในจุดที่มันไม่สามารถจะกลับมาได้ง่ายละ
อ๋อ อ๋อ ครับ อืม
นะครับ
ช่วงนี้
เกือบ300 เท่าแล้ว
เกือบ 300เท่าของการตาย่
ใช เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณโอเล่เนี่ยข้อบ่งชี้ของการผ่าตัดลดน้ำหนักเนี่ยมันมีละคุณโอเล่ขีดแดงแล้วนะฮะ
อ๋อ
ซึ่งที่จริงแล้วถ้ารอบเอวเราเนี่ยเกิน90ก็ถือว่าเรามีภาวะอ้วนลงพุงแล้ว
โอ้อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งข้อคือคุณโอเล่มีภาวะอ้วนลงพุงมีเบาหวานมีความดัน
ครับ
พวกนี้รวมทั้งหมดเราเรียกว่าคุณโอเล่มีภาวะอ้วนเมตาบอลิกละ
ครับ
ถือเป็นโรคนะฮะ
ครับ
ไม่ใช่เรื่องความอ้วนอย่างเดียวนะ
โรคอ้วนเมตาบอลิกอ๋อครับอืม
ใช่ พวกนี้ คืออย่างที่เห็นนะโอกาสเสียชีวิตประมาณ 300%
โอ้โห
ส่วนการผ่าตัดเนี่ยนี่ก็เป็นวิธีการผ่าตัดนะครับเราก็จะมีการเลาะเส้นเลือดอะไรต่างๆแล้วก็มีการวัดขนาดที่เหมาะสมในการผ่าตัดโดยทั่วไปเราจะตัดประมาณ
อืม
80% นะครับไอ้ตัวนี้คือตัวที่เราก็จะเข้าไปวัดนะครับ
ครับ อันนี้คืออะไรครับท่อ
มันจะมีเป็นสายเข้าไปเพื่อวัดขนาดที่เหมาะสมในการผ่าตัด
สาย อืม
นะครับโดยเราจะเหลืออยู่ประมาณเท่านี้แล้วเราก็จะตัดกระเพาะออกไปในส่วนนี้แล้วตัดและเย็บเลย
อืม ครับ
นะครับ
ของผมว่าออกไปหมดแล้วนะครับ ได้ไหมคุณหมอ
<laughs> แค่นี้ก็โอเคแล้วครับเพราะว่าอย่างนี้ก็ชีวิตเปลี่ยนละนะครับน้ำหนักลดอย่างน้อยก็ต้องอย่างคุณโอเล่เนี่ย130กิโลผมว่าน่าจะลดมาประมาณ
อ๋อ ครับ
50-60 กิโลได้อยู่แล้ว
อืมอืมดีครับ
เรื่องปกตินะครับ ซึ่งการผ่าตัดก็อย่างที่บอกคือเราจะส่องกล้องเข้าไปตัดกระเพาะแต่เราจะไม่ได้ไปยุ่งกับเรื่องของไขมันเลยนะในไขมันในช่องท้องเนี่ยร่างกายจะเอากลับไปใช้เอง
ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็จะผอมลงเองนะครับโดยการที่เรากินได้น้อยลงร่างกายก็จะเอาไขมันตามส่วนต่างๆไปใช้ตามพุงตามแขนตามขารวมทั้งไขมันที่ตับด้วยข้อดีของการผ่าตัดด้วยการลดขนาดกระเพาะนี่คือมันจะตัดฮอร์โมนความอยากอาหารเราไปด้วย
ครับ อืมตรงบริเวณจุดไหนที่เรียกว่าอยากอาหารครับคุณหมอ
นะครับ ครับ คือบริเวณตรงนี้นะครับเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยนะครับร่างกายเราเหมือนเรากินชามที่1ไปมันจะอยากกินชามที่2
อืมครับครับ
อยากกินชามที่ 3บางทีตบด้วยของหวานอีก เพราะว่าฮอร์โมนเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับ มันจะขึ้นไปกระตุ้นสมองพอเวลามันมีอาหารไปอยู่ที่กระเพาะแล้วมันก็จะไปกระตุ้นสมองให้ทำให้เกิดความอยากอาหารใช่จุดนี้เพราะฉะนั้นที่เราตัดคือตรงนี้เลยครับ
อืม ประมาณตรงนี้เนาะเนาะ ประมาณตรงนี้ เอาออกไปเลย
ใช่เพราะฉะนั้นอ่ะหลังผ่าตัดทานได้น้อยใช่ไหมครับเพราะขนาดกระเพาะเล็กลงแต่ว่าความหิวมันจะลดลงด้วย
ครับ อืมดีมาก
เพราะฉะนั้น มันจะอยู่ได้โดยที่เราไม่อยากอาหารคนไข้เขาจะอยู่ได้อย่างสบายขั้นตอนก็คือวันนี้ เดี๋ยวเราจะเตรียมความพร้อมคุณโอเล่ก่อน
อ๋อครับผมครับ
นะครับนอนโรงพยาบาลก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำการผ่าตัด
อ่า
หลังผ่าตัดเสร็จเนี่ยเราจะให้คุณโอเล่เนี่ยนอน ICU ด้วยแต่ไม่ต้องห่วงนะครับ
อ๋อครับ ครับ
การนอน ICU ของเราเนี่ยคือนอนเพื่อความปลอดภัยคุณโอเล่รู้ตัวตลอดนะครับใช่ครับแต่ดูแลกันใกล้ชิดแค่นั้นเอง
อ๋อ พักฟื้นพักฟื้นครับผม ครับ
และของเราเนี่ยจะมีการกลืนแป้งด้วย
อืมครับ
นะครับในการเช็คดูว่าความรั่วซึมมีไหมนะครับ
โอ้ครับ
ซึ่งถ้าดูแล้วเรียบร้อยดีเราก็จะย้ายกลับวอร์ดนะครับซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้เราเพิ่มความมั่นใจของคุณโอเล่ด้วยนะครับรวมทั้งการผ่าตัดของเราที่นี่เราจะมีการเย็บและตรงบริเวณตะเข็บที่เห็นอยู่นะครับตรงตะเข็บตรงกระเพาะเนี่ยเราจะมีการเย็บเสริมด้วยแล้วก็มีการทากาวอีกชั้นหนึ่ง
อืม อืม ครับ ครับ อ๋อครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เพิ่มความมั่นใจของคุณโอเล่ได้ด้วยนะครับ
ครับผม การหายใจนี่อันนี้อันตรายมากคือ หายใจติดขัด เนี่ยอย่างเงี้ยหายใจติดขัดเพราะว่าไขมันไปจุกที่คอแล้วมีอาการหยุดหายใจขณะนอนหลับ เหมือนเกิดสำลักน้ำเฮือกขึ้นมาเฮือกขึ้นมาตื่นขึ้นมามันอุ๊ย จมูกไม่ทำงานละหายใจไม่ออกแน่นตื่นขึ้นมาสะดุ้งขึ้นมา ทำไมมันหายใจไม่ได้ต่อ จึงทำให้การพักผ่อนไม่มีที่เห็นแน่นอนคืออาการอ่อนเพลีย ตรงนี้อันตรายคุณหมอบอกว่าจะมีความเสี่ยงถึง 300% ของการเสียชีวิตเลยก็ว่าได้ ไอ้ที่เขาเรียกว่าโรคไหลตายตายแบบขณะที่เรา หัวใจหยุดเต้นในขณะนอนหลับแล้วก็ไขมันพอกตับนะครับคือเห็นได้ง่ายเลยคือพุงนะครับพุงก็จะย้อยมากขึ้นหัวข้อหัวเข่าก็จะเริ่มเสื่อม เริ่มลุกไม่เหมือนชาวบ้านกันละ เริ่มลุกไม่ได้เหมือนคนปกติที่เขาจะลุกและเดินเหินกันนะครับความดันเพิ่มขึ้นครับแล้วก็น้ำตาลก็จะตามมาล้วนไปหมดในระบบร่างกายการคิดการอ่านเนี่ย มันจะตัดสินใจช้าลงการเหนื่อยเนี่ยมีผลมากเลยทำอะไรมันไม่ได้เหมือนก่อนมันก็จะต้องมานั่งพักเหมือนคนใจจะขาดแล้วอันตรายอย่างยิ่งเลยถ้าเกิดสมมติเราขับรถขับลาไปเกิดอาการหลับในขึ้นมานี่คือเกิดอุบัติเหตุได้เปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตนี่คือต้องมีคนขับรถต้องใช้ขนาดนี้เลยนะว่าต้องมีคนขับรถให้คือปกติแล้วทีมงานจะไม่ให้ผมไปไหนคนเดียวเพราะกลัวจะมีการวูบการหลับในขนาดเมื่อวานนี้สัมภาษณ์กับคุณหมอยังมีอาการง่วงเลยถ้าไม่ได้รับการรักษา อย่างถูกควรถูกวิธีตาม ที่คุณหมอแนะนำ ง่ายๆคำเดียวเลยว่าเปอร์เซ็นต์การเสียชีวิตมีอย่างแน่นอน ก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรครับก็รู้สึกดีครับเตรียมพร้อมครับ
นิดนึงได้ไหมคะ
สู้ครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกันอีกทีหลังจากผ่าตัดเสร็จนะคะ
โอเคครับ
การผ่าตัดลดขนาดกระเพาะเรามุ่งเน้นเพื่อทำให้สุขภาพคนไข้ดีขึ้น ซึ่งการที่เราน้ำหนักลงเนี่ยจะทำให้โรคประจำตัวต่างๆเนี่ยหายได้ สวัสดีครับ ผมนาวาโทนายแพทย์คมเดช ธนวัชรศิลป์นะครับศัลยแพทย์เฉพาะทางด้านผ่าตัดผ่านกล้องและลดน้ำหนัก ตอนนี้ประจำอยู่ที่โรงพยาบาล Praram9 ครับผม ซึ่งคนไข้ที่เราจะมาผ่าตัดก็จะต้องมีข้อบ่งชี้โดยดูจากดัชนีมวลกายของคนไข้นะครับ BMI มากกว่า 32.5 ถือมีโรคประจำตัวหรือ BMI มากกว่า 35 ขึ้นไป ภาวะโรคอ้วนที่อันตรายคือเราเรียกว่าภาวะโรคอ้วนลงพุงเพราะมันมีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตหรือคุณภาพชีวิตที่แย่ลง อันนี้เป็นการรักษาที่ต้นเหตุนะครับ สามารถที่จะทำให้คนไข้น้ำหนักลงได้โดยที่เราจะทำให้คนไข้ใช้พลังงานใช้ไขมันจากในช่องท้องเขาเองนะครับ หลังผ่าตัดคนไข้จำเป็นจะต้องติดตามอาการกับแพทย์เฉพาะทางอย่างสม่ำเสมอนะครับ เพราะว่าร่างกายเราจะมีความเปลี่ยนแปลงหลังผ่าตัดค่อนข้างเยอะ การผ่าตัดลดขนาดกระเพาะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นสำคัญกว่าครับ คือการเรื่องของการทานอาหารที่เหมาะสม รู้จักวิธีการทาน แล้วก็เรื่องของการพบแพทย์เพื่อมีการพูดคุยกันนะครับ เรื่องของการปรับตัวเพื่อที่ให้ภาวะเสี่ยงต่างๆน้อยลงที่สุดนะครับ การที่เราน้ำหนักลงแล้วเราพบว่าบางคนเนี่ยย้วยเยอะเลย หรือว่าบางคนจะดูทำไมมันดูโทรมจังเลยเหมือนเป็นโรคอะไรอย่างนี้นะ ก็เพราะว่าเราขาดโปรตีนเป็นหลักนะครับ แล้วก็เรื่องของน้ำหนักตั้งต้นเราด้วย เพราะว่าการที่เราลดน้ำหนักลงมาค่อนข้างเยอะเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่ากล้ามเนื้อเราก็จะหายด้วยครับเพราะร่างกายเราประกอบด้วยของเปอร์เซ็นต์ไขมันและเปอร์เซ็นต์ของกล้ามเนื้อนะครับ เพราะฉะนั้นหลักสำคัญคือเราต้องลดไขมันออกให้มากที่สุด และคงกล้ามเนื้อให้ได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นไปได้เนี่ยก็จะต้องมา รู้จักวิธีของการทานอาหาร วิธีการออกกำลังกายนะครับ หลังผ่าตัดต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของพฤติกรรมค่อนข้างเยอะ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้ามันผ่านมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเมื่อเราปรับตัวได้แล้ว เราสามารถใช้ชีวิตกับเหมือนคนทั่วไปครับ สามารถจะไปทานข้าวกับเพื่อน สามารถที่จะเลือกอาหารที่ทานที่เหมาะสมได้ หรือไปออกกำลังกายได้ครับตามที่เราอยากทำนะครับ ส่วนตัวคนไข้นี่ก็เตรียมอะไรครับเตรียมใจครับ เรื่องร่างกายเนี่ยหมอจะเป็นคนจัดการให้ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ คือเราส่องกล้องเจาะรูเล็กๆเองนะฮะ แล้วก็ส่องเข้าไปในท้องเพราะฉะนั้นจะไม่มีการบาดเจ็บกับกล้ามเนื้ออะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นหลังผ่าตัดก็จะไม่เจ็บเยอะฟื้นตัวไวนะครับ แล้วก็โดยปกติเนี่ยแค่ผ่าตัดไปวันรุ่งขึ้นก็ลุกเดินได้แล้วนะ ผมต้องบอกว่าการผ่าตัดลดขนาดกระเพาะไม่เคยมีใครมาร้องไห้ว่าไม่อยากผ่าตัดเลยไม่น่าผ่าตัดเลยมีแต่มีความสุขแล้วก็มีความยิ้มมันทำให้ผมสามารถมีความรู้สึกว่ามันเหมือนเราให้ชีวิตใหม่คนไข้เนาะมันก็รู้สึกดีนะครับ ซึ่งถ้าจะมาเล่าเคสว่ามีเคสไหนบ้างก็อย่างเช่นบางคนเนี่ยมีโรคประจำตัวมาค่อนข้างเยอะอย่างมีเคสหนึ่งมีปัญหาเรื่องของการกั้นปัสสาวะไม่ได้ ซึ่งเป็นมานานมากเลยเป็น10 ปีแล้วคนน้ำหนักเยอะนะครับเพราะว่าความดันช่องท้องค่อนข้างเยอะเนาะมันก็ทำให้มันฉี่บ่อยนะครับพอผ่าตัดไปเนี่ยประมาณเดือน2 เดือนเขาบอกว่าเรื่องของเขาน้ำหนักลงไปเยอะเลยแล้วเขาเรื่องของการกั้นปัสสาวะต่างๆเนี่ยก็ดีขึ้นหรือแม้แต่บางคนเนี่ยไม่มีลูกนะครับเพราะว่ามีภาวะเรื่องของ ถุงน้ำรังไข่หลายใบนะครับซึ่งพวกนี้มันจะไม่มีภาวะลูกมีบุตรยากนะครับพอเราผ่าตัดลดน้ำหนักไปนี่เขาก็สามารถที่จะไปมีลูกได้ตามปกติเลยก็มาพร้อมกับเด็กก็มีเลยครับเรานำน้องมาให้เราดูแล้วก็ชื่นใจนะการผ่าตัดเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นวิธีหนึ่งทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเริ่มต้นกลับมามีชีวิตใหม่ได้อยากให้ทุกคนรอบข้างเนี่ย support เขาเพิ่มกำลังใจให้เขานะครับเพื่อให้เขาลดดัชนีมวลกายให้เขาแต่เพิ่มดัชนีมวลใจให้เขาแล้วกันนะครับก็สุดท้ายนี้อยากฝากว่าไม่ต้องห่วงครับโรคอ้วนไว้ใจเรานะครับ เมื่อวานการผ่าตัดก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับหลังจากผ่าตัดคุณโอเล่ก็ตื่นดีนะครับพาคุณโอเล่ไปดูเรื่องของการกลืนแป้งเพื่อเช็คดูภาวะแทรกซ้อนอะไรต่างๆก็ไม่พบว่ามีปัญหาอะไรนะครับก็กระเพาะก็ออกมาได้สวยงามดีนะครับสรุปการผ่าตัดก็ประสบความสำเร็จได้ดีครับ สวัสดีครับหลังผ่าตัดเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ครับ สดชื่น
อืม
จะบอกว่าสดชื่นแล้วก็ได้นอนเต็มอิ่ม เรื่องของแผลไม่น่ากังวลเท่าไหร่
ใช่
เพราะว่าเดินได้เข้าห้องน้ำได้ทำอะไรได้ตามปกติ
ครับ อืม
แล้วก็ตรงวัตถุประสงค์ของผมเลยคือ
อืม
ลดความอยากอาหาร
อืม
นั่นแหละ ตรงนี้คือเป็นอะไรที่ Amazing มากคือ
ใช่ อันนี้เหมือนเราผ่าไปได้
ไม่ได้กินไม่หิวเลย
ใช่
แม้กระทั่งไม่ให้น้ำเกลือก็ไม่ได้หิว
ไม่หิวเลยเนาะ อืม
ครับ
หลับสบายขึ้นไหมครับ
หลับดีกว่าวันแรกครับหลับดีกว่าวันแรก
หลับดี หลับดีกว่าเนาะ
แล้วก็รู้สึกว่าการโกนไม่ได้เยอะด้วย
อืม
เห็นทางคุณแม่เขาถ่ายคลิปออกมาว่า
อืม
ถ้าเกิดเริ่มต้นเนี่ยจะ
ใช่
รู้สึกหนัก ตอนนี้
ใช่
มันซอฟต์ลง
จริงๆต้องบอกว่าเรื่องของการหยุดหายใจขณะหลับเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีขึ้นลำดับแรกเลยที่ผ่านมาที่ผมผ่ามาเยอะๆนะครับ
อืม ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะที่คุณหมอบอกเดทอะไรนะอะไรนะ
เขาเรียกว่าsleep apnea
Sleep apnea
คือว่า หยุดหายใจขณะที่เราหลับไปแล้ว
อ๋อ
ฉะนั้นสบายใจได้ครับเดี๋ยวช่วงนี้เราเดินไปด้วยกันอยู่แล้ว
ที่นี่มีคุณหมอที่เป็นกันเองแล้วก็ถามอะไรเนี่ยคุณหมอสามารถตอบคำถามเราได้หมด แล้วก็ชี้แจงเราได้ทุกอย่างว่าเป็นอย่างไรอย่างไรและเข้าไปแก้ปัญหาตรงจุด แล้วก็มีความเป็นครูบาอาจารย์ที่ให้เราได้ใกล้ชิด แล้วก็สามารถชี้แนะตอบคำถามให้เราได้ตรงประเด็น และเหมาะสมกับสภาพร่างกายของเรา อีกประการหนึ่งคือการดูแลคนไข้อย่างใกล้ชิดและกำลังใจ อันนี้เป็นอะไรที่ perfect มากนะครับก็อยากจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านนะฮะว่าต้องดูแลตัวเองอย่าให้ปล่อยปละละเลยจนถึงขนาดนี้นะครับเพราะว่าการอะไรที่ดีที่สุดก็คือการรักษาสุขภาพของตัวเองนะครับอย่าประมาทนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดมีไปแล้วเป็นไปแล้วหรือไม่มีทางออกใดๆควรจะเจอยาดีหมอดีนะครับยาดีหมอดีก็มีที่นี่แหละที่สามารถให้คำตอบกับทุกระดับทุกวัยทุกเพศทุกอาชีพทุกการงานเพราะดูแล้วเนี่ยน่าประทับใจแล้วก็ทำให้ผมไม่กลัวใดๆเลยในการเปลี่ยนแปลงสุขภาพในครั้งนี้เพื่อการรักษาอย่างถูกต้องถูกโรคก็สามารถฝากชีวิตไว้กับบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลพระราม 9ได้อย่างเต็มที่ก็สู้ๆไปด้วยกันครับ
ซึ่งคุณโอเล่ขีดแดงแล้วนะฮะ <laughs> ไอ้ผมว่านี่เพียวขึ้นเยอะนะเนี่ยลองหันดู
ได้ครับ
เนี่ย จริงๆ คางก็หายไปเยอะนี่แหละเป็นสิ่งที่ทำให้หายก่อนเลยเรื่องของหยุดหายใจขณะหลับนะ
ครับครับผม
อุ้ยเดี๋ยวรอกว่านี้ครับ
ดีมากเดี๋ยวรอกัน
<laughs> รอกว่านี้สุขภาพดีกว่านี้ด้วยนะครับวันนี้ชั่งน้ำหนักมาแล้วนะครับเหลือ113กิโล
ฮะ อืม
นะครับ113กิโลก็ลงมาตอนนี้1เดือนเราลงมาได้ประมาณสัก17กิโล
ครับ
1เดือนลงมา17กิโลก็โอเคนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานนะครับโดยปกติคนเราก็สักน้ำหนักอย่างคุณโอเล่ก็ลงมาได้ประมาณสักอาทิตย์ละประมาณ 1-2 กิโลอยู่แล้วของเราก็ดีกว่ามาตรฐานหน่อยนะครับซึ่งถือว่าใช้ได้เลยนะครับแสดงว่าก็การดูแลประหยัดตัวก็ค่อนข้างดีนะครับถ้ามันลงเนี่ยอยู่ตรงนี้กล้ามเนื้อแต่ถ้ากล้ามเนื้อมันหลุดมาอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยคุณโอเล่จะเริ่มมีผมร่วงแล้ว
ครับ อืม
ตอนนี้มันยัง reserve ยังเยอะอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณโอเล่ก็พยายามเพิ่มโปรตีนเข้าไปในร่างกายหน่อยเล่น
อืม
weight เพื่อให้มันคงเอาสภาพกล้ามเนื้อมันอยู่หน่อย
ครับขอบคุณคุณหมอมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับ
จาก130นะครับตอนนี้ลงไป17กิโลเหลือ113นะครับแล้วก็พูดตรงๆนะว่า ลดลงทุกวัน วันละ1กิโลวันละ1กิโลวันละ1กิโลเพราะเราทำงานอยู่แล้ว เราทำงานเราใช้ energy อยู่แล้วในเรื่องของร่างกายการใช้ชีวิตประจำวันก็หนึ่งคือเสื้อผ้าเนี่ยใส่ได้ง่ายขึ้นพอดีตัวนะครับแล้วก็เรื่องของการนอนกรนเนี่ยแทบไม่มีแล้วครับหรือไม่มีเลยข้อที่3คือการนอนหลับไม่ได้มีการหยุดหรือเฮือกหรืออะไรเหมือนแต่ก่อนแล้วก็คือหลับตอน3ทุ่มตื่นอีกทีหนึ่ง6โมงเช้าเลยเต็มอิ่มนะครับแล้วก็ ตอนนี้บอกเลยว่าเบาหวานไม่มีละโรคเบาหวานหายเจาะน้ำตาลก็เหลือ80 80 70 80ไม่ถึง100นะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของความดันก็ลดลงเดินเหินอะไรมาสะดวกขึ้นเขาปีนเขาอะไรได้ทุกอย่างนะครับหลังจากที่ผ่านมาแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินนะก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอคมเดชนะครับโรงพยาบาลพระรามเก้าคุณหมอใจดีมากแล้วก็แนะนำนี่เต็มที่เลยเอกสารนะครับไม่ต้องกังวลไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเลยคุณหมอบอกการกินคุณหมอบอกเทคนิคอะไรโดยละเอียดแล้วเราอยู่กับชีวิตเป็นอย่างปกติแล้วก็กินอย่างปลอดภัยด้วยนะครับขอบคุณครับโรงพยาบาลพระรามเก้าแล้วก็คุณหมอคมเดชนะครับที่ให้ความรู้แล้วก็ดูแลมาโดยตลอดครับกลับไปดูได้เลยรูปเก่ากับรูปปัจจุบัน เห็นผลนะครับ